มาแล้วมาแล้ว ผมยุ่งเลยนะ ได้อยู่ นะคะสวัสดีค่ะ นะคะ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์เนาะ
ใช
เมื่อ่วานไม่ได้ไลฟ์นะคะเปิดโกดังกันมาหลังจากหยุดยาวนะคะช่วงเทศกาลที่ผ่านมานะคะทยอยกลับมากันครบแล้วเนาะทั้งลูกค้าแล้วก็ นะคะแอดมินทุกท่าน
แอดมินด้วยใช่ไหม
ใช่ตัวแอดมินก็คือแบบ
มากันครบ
ประจำการนะคะเรียบร้อยแล้วสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะเข้ามาวันนี้เดี๋ยวมาเจอแอดมินพลอยเปิดงานสเวตเตอร์คอกลมนะคะ
เออ
อย่าเพิ่งตกใจว่าโอ้โหสเวตเตอร์มายังไงนะคะพี่ลองดูงานก่อนเพราะว่ารุ่นเนี้ยนะคะขายดีมากงานแฟชั่นนะใส่คลุมใส่นะใส่เที่ยวใส่คลุมกันแดดอะไรเงี้ยคือมันสวยมากนะคะนะเดี๋ยวนะคะรอลูกค้าเข้ามาอีกสักแป๊บหนึ่งหลังบ้านแชร์นะคะลงกลุ่มนะคะลูกค้าจ๋านะคะใครใจดีกดแชร์ให้หน่อยนะ
พี่บัวคานบอกว่าแวะมาแชร์ให้จ้ะ
แวะมาแชร์น่ารักมากพี่วคารขอบพระคุณมากเลยค่ะ นะคะ ลูกค้าจ๋านะคะแชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะเปิดการแจ้งเตือนใครที่แบบว่าโอ้โหไลฟ์สดไม่ค่อยแจ้งเตือนเนี่ยจริงๆก็เหมือนพี่บัวคานนะแวะเข้ามาดัน GG ก็ได้แวะเข้ามาดันหนึ่งในไลฟ์สดก็ได้หรือว่านะคะแวะมาแชร์ลงกลุ่มนะแชร์บ่อยๆนะคะแจ้งเตือนมันก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะลูกค้าขานะเปิดการมองเห็นนั่นเองนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาวันนี้เดี๋ยวนะคะกำลังจะเที่ยงแล้วนะคะมาเปิดงานตัวนี้การเอาโปรโมชั่นส่งฟรีไปนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้มีเปิดงานอีกหลายงานเลยนะสวยๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะพี่จ๋านะคะมารอเขาเรียกว่าหลังสงกรานต์เนี่ยขายต่อ
ใช่ค่ะ ใช
นะขายของต่อเอากำไรกันต่อนะคะพี่ขานะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะตัวนี้งานสเวตเตอร์
่
KR นะงานเกาหลีใครที่เคยดูรีวิวตัวก่อนๆนะคะก่อนหน้านั้นเปิดไลฟ์สดทีเดียว8กระสอบ
โอ้โห
หมดเกลี้ยงนะคะคุณพี่ขาเพราะฉะนั้นวันนี้ห้ามพลาดนะคะอ่ะสเวตเตอร์คอกลมตัวนี้ 045H จะเป็นงานรวมชายหญิงนะ
ค่ะ
รุ่นนี้งานรวมชายหญิงนะคะพี่มันจะมี029ที่เป็นงานผู้หญิงอย่างเดียวแต่ว่าตอนนั้นสีค้าหมดนะมีตัวนี้งานรวมชายหญิงเดี๋ยวจิ้มหน้าจอขอไฟหน่อยไม่ค่อยสว่าง นะคะเปิดสว่างให้น้องหน่อยได้ไหม อ่ะสุดแล้วไม่เป็นไรโอเค
ค่ะ
ครับฮะ เป็นแบบภาพมืดอ๋อภาพมืดนะคะงาน 045H ตัวนี้งานเกาหลีแบบแฟชั่นแล้วก็บอกเลยว่าสภาพดีมากนะคะอันนี้ไซส์ใหญ่เลยขออนุญาตยืนเทียบให้ดู เนี่ยงาน oversize แล้วเป็นงานเกาหลีเกาหลีเกาใจ สีสวยนะสีสวยแบรนด์มีให้ลุ้นทุกลูกบอกเลยนะคะงานกระสอบก่อนๆนะ ลุ้น Supreme อะ
ใช่
ลุ้นแบรนด์นะคะแล้วแบบสวยมากขออนุญาตโชว์ตัวนี้ต่อ สีฟ้าน้ำเงินตัวนี้นะคะแต่งชายเชิ้ตด้วยนะคะสวยมากเดี๋ยวราคาปักหมุดให้นะคะลูกค้าขาตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเน้นแบรนด์แบบถี่แบรนด์ยืนพื้นพวก Uniqlo อาจจะไม่ค่อยออกแต่จะออกเป็นประมาณนี้เลยค่ะทอมมี่
ทอมมี่มาค่ะ
นะคะ
ขอกระดิ่งค่ะ
ทอมมี่มา แบรนด์ street
มั่วกระดิ่งเลย
Fila นะคะงาน Fila นะอันนี้แบรนด์ Fila จ้ะนะคะหรือจะเป็นแนวแฟชั่นแบบนี้
โอ้โห
สวยนะพี่ของจริงอ่ะ
อลังการมาก
พี่เอาไปทำราคาได้เลยนะคะตัวนี้งานคลาสชายหญิงอย่างที่บอกไซส์ใหญ่มีไซส์นะคะเล็กนะงานพอดีตัวคุณผู้หญิงก็มีนะคะ
แยกไว้ ใช่
S M L XL XL XXL นะ
ค้าถามว่ากระสอบเท่าไหร่คะ
กระสอบเท่าไหร่เดี๋ยวเช็คราคาให้ล่าสุดว่าน้องแอดมินน่าจะยังไม่ได้กดแชร์ไม่ได้ปักหมุดราคาให้นะพี่นะตัวนี้ต้องแจ้งก่อนว่าก้อนนี้80กิโลนะคะพี่นะคะก้อนนี้80โลหนึ่งสเวตเตอร์คอกลมไม่ใช่สเวตเตอร์หูขออภัยคุณพี่ขาตัวนี้งาน100โลนะตัวนี้งาน100โลค่ะ100กิโล 5,900 จ้ะพี่ นะคะเดี๋ยวรอให้แอดมินปักหมุดให้แต่ตัวนี้ 5,900 ใครจะเอา CF รีวิวได้เลยเพราะว่า CF รีวิวน้องแถมส่งฟรีให้เลยทั่วประเทศแฮงเทนจ้ะนะคะ งานป้ายงานสกรีนงานแบรนด์นะคะ Uniqlo อาจจะออกไม่ถี่นะคะออกไม่ถี่แต่ว่าพี่ลองดูนะงานสกรีนงานปักแล้วทรงสวยทรงแบบโอป้างานเกาหลี นะคะแบบสวยพี่ขายได้ทุกตัวนะคะเอาไปเนี่ยขายได้ทุกตัวแน่นอนดูสีครีมตอนนี้ฮิตมากนะคะสีครีมสีโทน minimal earth tone ฮิตมากตัวนี้มีงานแบบแฟชั่นอันนี้เป็นแบบผูกเชือกข้างๆนะคะผูกเชือกข้างคุณพี่ขาลองดูนะ มันสวย มันสวยแบบมันสวย ดูสิ แนวแบบออกฟอร์ด นะคะใครเอารีวิว CF มาเลย100โล 5,900 บาท KR 045H นะคะ 045H อันนี้ป้ายอะไร ป้ายอมอพี่ลองดูนะ งานสวยงานปัก นะคะ พี่มุกโชว์ได้เลยนะโชว์ได้เลย
มีลูกค้าคุณมิ้งทีจุตา CF กระสอบรีวิวแล้วค่ะ
คุณทีจุธาใช่ไหม
จุธา
พี่มิ้งทีจุธานะคะ CF กระสอบรีวิวนี่ลูกค้าประจำลูกค้าประจำนะคะ challenge สวยมากเดี๋ยวขอนะคะอันนี้แหละตัวนี้เลยสวยนะคะแคปได้เลยค่ะคุณมิ้งใช่ไหม
ใช่
นะคะคุณมิ้งจ๋าแคปให้น้องแอดมินเลยนะคะ100โล 5,900 นะคะสต็อกล่าสุดโชว์ให้หน่อยพี่มุกจ๋าเดี๋ยวน้องเช็คสต็อกแป๊บหนึ่งนะคะมีแค่6ลูกที่เหลือยังว่าง เป็นกระสอบใหม่ 6 ลูกเท่านั้น ใครจะเอา CF ในไลฟ์ได้เลยนะคะ ใครจะเอา CF ในไลฟ์ได้เลยเนี่ยสเวตเตอร์ crop
เก๋มาก
สวยมากน่ารักมาก
อุ้ยแต่มันหัวเข็มด้วยอ่ะ รวมใส่
น่ารักมาก อันนี้งานล็อตใหม่ล่าสุดนะลูกค้า ตัวนี้น้องไม่เคยค้าง ตัวนี้ไม่เคยค้างล็อตไม่มีแน่นอนนะคะ เพราะว่าของได้มาน้อยแล้วสวยนะคะ มันหมดตลอดนะคะ อีกแค่6กระสอบเท่านั้น ใครจะเอา CF มาหน้าไลฟ์ได้เลย เดี๋ยวให้นะทีมงานจดให้นะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานล็อกของไว้ให้เลยนะคะ
ลูกค้าถามว่า
จ๋า
ตัว
ตัวเนี้ยงาน100 โลคุณพี่ขาคอกลมนะ มันจะอยู่ประมาณ2 ยี่ 25นะคะ อยู่ประมาณ2 ยี่ถึง25แล้วแต่ไซส์ เพราะว่าตัวเนี้ยมันคะไซส์ชายหญิง แต่ว่าส่วนใหญ่จะออกเป็นไซส์ของคุณผู้ชายนะ จะออกเป็นไซส์แบบ ไซส์กำลังใส่เลยนะคะ ไซส์ขายดีนะคอกลมล้วนนะคะ ถ้าใครอยากได้แบบมีหมวก มี hood เดี๋ยววันนี้มาเปิดให้ดูเหมือนกัน นะคะแบบมีหมวกแบบมี hood นะคะซิปหน้าผ่าหน้ารวมกันแบบสวมหัวแบบมี hood อย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยววันนี้เปิดให้ต่อนะคะ เดี๋ยววันนี้เปิดให้ต่อรอดูได้เลย ตัวนั้นก็ขายดีเหมือนกัน เพราะว่า ใส่คลุมขับรถใส่คลุมกันแดดกันลมได้ แต่บอกเลยว่าส่วนใหญ่นะ เอาไป up ทำราคาขายได้เลย เพราะว่าแบรนด์ออกดีนะคะ แล้วทรงสวยตำหนิน้อยเนี่ย อย่างอันเนี้ย มีแบบเปื้อนเลอะนิดหน่อยไปซักได้นะคะ ไปซักได้สเวตเตอร์ ถ้าเกิดเปิดกระสอบสเวตเตอร์นะพี่จริงๆอันนี้สำหรับมือใหม่นะ มือใหม่หลายๆคนนะคะ เปิดกระสอบสเวตเตอร์ตำหนิที่จะเจออาจจะมี เป็นขุย เพราะว่าสเวตเตอร์ด้านนอกเขาจะเป็นผ้ายืดนะคะ เป็นผ้ายืดอันนี้อะไรเนี่ย มิกกี้เมาส์สกรีนมิกกี้เมาส์ป้ายดิสนีย์นะ
เหงา
งานป้ายดิสนีย์นะ ไม่ใช่งานสกรีนแบบไก่กานะคะก็จะมีติดเป็น ขุยนิดๆหน่อยๆนะคะ ถ้าจะขายก็คือมีเครื่องดูดตัดขุยอะนะคะ ไว้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห บ่อยย่านอะเอาไปทำราคาทำซ่อมได้เลย อันนี้เป็นงาน
โคคาโคล่า
ป้ายโค้กนะ X กับโพเอม
โอเอ็มโอ้ยสวย
เป็นงาน collab นะคะโคคาโคล่า X โพเอมคุณพี่น้องพิงขาโชว์แขนให้ดูเลย แขนสวยมาก ตัวนี้ได้หลายบาทอะบอกเลย นะคะ ได้หลายบาท แล้วตามด้วยตัวนี้ Calvin Klein จ้ะ นะคะ สีในกล้องอาจจะ fade นิดนึงนะพี่ สีมันเป็นสีมันไม่กล้องมันไม่ค่อยดูสีดำกล้องมันไม่ค่อยดูสีดำนะคะ Calvin Klein สกรีนครบ นะคะ ตัวนี้งานรวมชายหญิงนะคะอันนี้Giordano มาอีกแล้ว งานป้ายห้างนะ ช็อปบนห้างไปเช็คราคากันได้นะคะ บอกเลยนะคะ Uniqlo Uniqlo งานเกาหลีไม่ค่อยออกนะคะแต่แบรนด์คุณพี่ลองดูนะแบรนด์ออก ก็คือเป็นแบรนด์ดังเลยนะคะงานเกาหลีเนี่ยให้ลุ้นก็คือลุ้นแบรนด์ดังเลยกับแบบสวยเนี่ยมันขายได้ทุกตัว คือซื้อไปยังไงคุณพี่ไม่ขาดทุนบอกเลยแล้วถูกใจแน่นอนถูกใจมากคือรีวิวตัวเนี้ยรีวิวหลังบ้านนะ รีวิวหลังบ้านคือแบบโอ้โหสวยแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าคือ ขอลองก่อนหนึ่งลูก
ใช่
พอได้ของปุ๊บกลับมาสั่งไม่มีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือแนะนำให้ตุนนะคะอย่างวันนี้น้องแจ้งแล้วเหลือแค่6กระสอบเนาะรีวิวก็คือพี่มิงได้ไปนะคะรีวิวคุณมิงได้ไปนะคะอีก6ลูกใหม่นะคะใครจะเอาก็คือจะเหมาก็ได้น้องแนะนำเลยเพราะว่ามันสวยแล้วคุณพี่เนี่ยเอาไปคัดแบรนด์อันเนี้ยของไนกี้
หมด คุณมิ้งบอกว่าโอนแล้วค่ะรอดูฮูดอีกลูกหนึ่ง
นะ ปังมากคุณมิ้งจ๋าเดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวเปิด hood ให้จะเป็น hood ตัว062T
ค่ะ
นะคะสเวตเตอร์ hood อ๋อ ตัวนี้มันจะเป็นแบบสวมหัว จะเป็นรุ่นสวมหัวค่ะนะคะรอดูได้เลยงาน hood อ่ะ เปิดรอบนู้นอ่ะเนาะที่ว่าเจอลูกเดียว Supreme 3ตัว
ใช่
คือแบบหูลูกค้าปังมากนะคะ เดี๋ยวรอดูเลยอันนี้สกรีนแบบสกรีนนูนนะ Friendship แต่ว่าในกล้องสีดำมันไม่ค่อยกระดูดนะ
ที่เราเจอโปเกมอน
น่ารักลิขสิทธิ์การ์ตูนก็มีนะคะงาน collab เยอะแล้วก็แบรนด์ปังๆออกดีนะคะตัวนี้งานรวมชายหญิงนะ งานรวมชายหญิงเนี่ยงานป้ายแบบงาน street อะคือเกาหลีเขาจะขายเป็นงานแบบงาน street งานแฟชั่นเนี่ยสวยมากขอซูมงานปักหน่อยลายน่ารักมีความมินิมอลมีความแบบ มุ้งมิ้งอ่ะน่ารักอ่ะนะถ้าใครที่เน้นแบบสวยๆนะ แล้วก็เน้นแบบแบรนด์ที่แบบทำราคาได้เลยนะพี่แนะนำนะงานเกาหลี งานเกาหลีเอาไปเลยราคาหลายคนอาจจะมองว่าราคาสูงแต่คือถ้ามองถึงแบบ กำไรอ่ะนะกำไรที่จะได้นะแล้วก็แบบงานสภาพสวยๆขนาดนี้นะ บอกเลยว่าถูกกว่างานคัดนะพี่จริงๆนะคะอันนี้แบรนด์สปาวอีกแล้วนะคะสปาวแบรนด์หลักเลยของเกาหลีนะคะพรีเซนเตอร์หล่อไงแบรนด์เนี้ย
หล่อจริง
ฉันอวยยศ
หล่อจริงค่ะ
นะ ฉันอวยยศอ่ะโพเอมอีกแล้วนะคะโพเอมอีกแล้ว สวยนะคะงานสวยของเกาหลีจะเป็นแบบทรงแบบโอป้านะเอาจริงนะงานสกรีนงานอะไรสวยนะคะ โชว์ไปโกยไปนะคะหลายตัวพี่ขามันจะอยู่ที่ประมาณ2 2 20ถึง25ตามที่แจ้งเลยนะคะแล้วรหัสนี้นะไม่ค่อยติดแบบหางเสื้อยืดอะนะใครที่เคยเปิดพวกป้าย US หรือป้ายอื่นนะอาจจะแบบมีติดเป็นหางนะคะติดหางเยอะอันนี้น้องเป็นกวางอ่ะเป็นงานปักด้วยพี่มุก สวย
ป้าย NBA
งาน NBA จ้ะนะคะ NBA นะ แยงกี้มีไหมยังไม่เจอ นี่ นะคะคลาสไซส์เล็กใหญ่อุ้ยสีเขียวตัวนี้สวย แล้วเป็นคนชอบสีสันโอ้โหเขียว
เขียวชมพูนะสวยมาก
เขียวชมพูไปเลยนะคะแชมเปี้ยนจ้า นะคะกระสอบรีวิวคุณมิ้งค่ะสวยมาก
สีสวย
ใครเอาลูกใหม่นะคะใครเอาลูกใหม่มีแค่6ลูกนะพี่คืออาจจะไม่ได้เปิดให้ดูทุกลูกเพราะว่ามันไม่ได้จริงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลังบ้านต้องให้น้องเขาเช็คให้นะคะหลังบ้านเหลือเท่าไหร่ นะคะว่างเท่าไหร่ ใครจะเอานะ CF มาหน้าไลฟ์เลยก็ได้นะคะของล็อตเดียวกันนะพี่ของล็อตเดียวกันนะถ้าดูไลฟ์นี้แล้วยังไม่มั่นใจอ่ะทักหาน้องแนนก็ได้หลังบ้านนะขอดูรีวิวล็อตเก่าๆนะแต่ตัวเนี้ยคือปังมาก
อาดิดาสค่ะ อาดิดาส
นะเนี่ยพอเป็นตัวไม่แบรนด์อ่ะแต่เขาก็เป็นงานแบบ street อ่ะเป็นงานแบบว่า สกรีนสวยๆแบบนี้สวยมากคืองานทำราคาเอาจริงนะถ้าไปรีดแล้วยิงป้าย tag อ่ะก็บอกเป็นงานมือหนึ่งก็เชื่อ นะคะสภาพจะค่อนข้างดีค่ะนะถ้าใครถามว่าความต่างของงานเกาหลีกับงานญี่ปุ่นเป็นประมาณไหนคือน้องแอดมินนะแจ้งได้เลยนะพี่ถ้าอยากได้แนวแบบพร้อมขายสะอาดนะแบรนด์ติดแต่แบบไม่ได้เน้นมากเน้นแบบว่าขายได้ทุกตัวเน้นงานสวยหน่อยตำหนิน้อยพร้อมขายนะคะไม่สะดวกซักซ่อมนะคะแนะนำงานเกาหลีเลยนะคะ แนะนำงานเกาหลีเลยนี่แล้วแบบเขาสวยเนี่ยแบบเขาค่อนข้างแฟชั่นแบบไม่แก่แฟชั่นวัยรุ่นเลยเนาะ เกาหลีมันก็เป็นเมืองแฟชั่นอะนะแต่งตัวกันเก่ง ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ แต่ว่าถามว่าไม่บอกว่างานพร้อมขายขายได้ทุกตัวเนี่ยมันจะไม่มีตำหนิติดไปเลยแบบมีนะพี่นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยไม่ผ่านการ คัดแยกหัวแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นโอกาสที่เจอหัวผ้านะคะหรือว่า กลางผ้าหรือว่าตำหนิเสียเนี่ยมีบ้างแต่บอกเลยว่าไม่เยอะ นะคะไม่เยอะนะคะคุณพี่ไม่ต้องมาลุ้นว่าหูเสียยกกระสอบอะไรไม่มีแน่นอนนะคะนะ นี่หรือ
เขาถามว่าเท่าไหร่คะ
จ๋า100กิโล 5,900 ค่ะพี่นะคะ KR045H นะคะรหัสนี้เลยนะคะ100กิโล 5,900 ถ้าเป็นตัวคอกลมนะอันนี้ดิกกี้
ร้านไม่มี balance จ้ะ
คอกลมมันจะอัดมาได้100โลแต่ถ้าเป็นงานฮูดอะรู้สึกว่าจะเป็น80กิโลนะคะลีจ้ะนะคะ ใครจะเอา CF มาเลยนะคะเนี่ย อุ้ย อ่ะพี่มุกโชว์ก่อนได้เลย นะอันนี้ของพลอยมันจะเป็นสีพื้น นะอันนี้สนุปปี้น่ารักมากสนุปปี้สนุปปี้ <laughs> น่ารักแล้วยิ่งถ้าใครแบบว่าขายแบบไลฟ์สดนะแขวนไล่โทนได้เลยอ่ะแขวนได้โทนได้เลยนะพี่มุกใส่ไม้ให้หน่อยก็ได้นะคะ พี่มุกหรือเซนก็ได้ แขวนไม้ให้หน่อยเอาแบบโทนเกาหลีเกาหลีเลยเกาหลีเกาใจนะคะ เกาหลีเกาใจคือตอนนี้แนวเนี้ยคือแบบเขาขายดีจริงๆนะ แนวแบบ earth tone อันนี้อุ้ย Guess จ้า นะคะ Guess มาอีกแล้ว Guess มาอีกแล้ว เห็นไหมพี่เห็นแบรนด์ที่ออกหรือยังนะใครที่เพิ่งได้มาดูรีวิวตัวนี้งานนี้ครั้งแรกนะ คะบอกเลยว่า สวยมากนะงานจริงอ่ะพี่งานจริงค่ะ งานจริงนะบวกสีเข้าไปอีกหนึ่งเฉด นะคะในกล้องอ่ะสีมัน fade ออกไปนิดนึงนะคะแต่สีจริงก็คือเข้มกว่าในกล้องนะคะเข้มกว่าในกล้องนะ200ถึง220ถึง25โดยประมาณนะคะ ต้องดูพอดีแงะดูป้ายให้ลูกค้าด้วยนะบางที ลายสกรีนสวยๆนะคะอันนี้ไมเคิล นะงานป้ายไมเคิล ใครอยากได้นะคะกระสอบรีวิวมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะคุณมิ้งโอนมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะนี่รอจัดส่งได้เลยนะคะไม่แน่ใจส่งนิ่มซี่เส่งหรือเปล่าส่งนิ่มซี่เส่งหรือเปล่ายังทันอยู่ป่ะวันนี้ยังไม่ได้ตัด หลังบ้านน่าจะยังไม่ได้ตัดรอบนะคะยังไปได้อยู่รถยังว่างนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้น งานฮูดกันนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นงานฮูดต่อนะคะงานฮูดก็จะมีทั้งแบบ สวมหัวแล้วก็ผ่าหน้าแยกรหัสกันแต่เดี๋ยววันนี้จะเปิด 062T นะคะที่เป็นรุ่นแบบ ฮูดสวมหัวนะคะงานฮูดสวมหัวเนาะงานเกาหลีนี่เขาก็จริงเขาก็ขยันเหมือนกันนะโรงงานนี้คือแบบว่าเขาแยกมาให้เลยมาสไตล์แบบโอปป้าเกาหลีเกาใจ โอปป้าเกาหลีเกาใจนะขออนุญาตนี่ เห็นไหมเรียงโทนปุ๊บ น่าจับไหมน่าเข้านะคะน่าเข้ามาเลือกอ่ะโชว์นะ น้องให้ดูนะพี่งานสกรีนนะคะงานแบรนด์ ไซส์กำลังขายนะคะผู้หญิงใส่ได้ ผู้ชายก็คือใส่ดี ไซส์คละกันชายหญิงนะคะตัวเล็กมีตัวใหญ่มีนะงานแต่งแบบแฟชั่นสุดแขนจ้ำเอยอะไรเอยนะงานเกาหลีเกาใจ นะคะแล้วไม่ได้มาแค่โทนนี้นะ สีสันอะไรอย่างนี้ก็มีนะบางคนก็จะอยากได้แบบสีเข้มเยอะหน่อยเพราะว่าขายผู้ชายจะชอบผู้ชายจะหยิบสีอะไรล่ะสีดำนะคะอันนี้เป็นไนกี้แต่ขอโทษนะเป็นไนกี้ปักเลื่อมค่ะนะคะไนกี้รุ่นปักเลื่อม ใครอยากได้ลูกใหม่พิงดูคอมเมนต์เช็คคอมเมนต์ให้หน่อยนะ ลูกใหม่นะ ไม่ได้ส่งฟรีนะคะพี่ ผ้าหนาไหมนะสวัสดีค่ะนะคะ ผ้าหนาไหมคะตัวนี้หนาค่ะพี่เป็นงานสเวตเตอร์เลยค่ะนะคะนะเป็นงานสเวตเตอร์นะคะ หนาก็หนาไม่มากแหละมันคือแบบสเวตเตอร์มันจะมีบุข้างในอยู่แล้วนะคะใส่คลุมกันแดดใส่คลุมขับรถอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะนี่ แล้วก็นะคะอันนี้ยังกี้มาแล้ว นะคะ MLB นะคะยังกี้มานะคะยังกี้มา หรือว่างานป้าย NY นั่นแหละนะคะ MLB ตอนนี้ก็ฮิตนะบ้านเรากำลังแบบว่า โปรโมทเยอะนะเห็นบ่อยๆนะคะ งาน MLB อ่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นแบรนด์กันต่อนะคะบอกเลยว่าแบรนด์ออกดีแล้วแบรนด์ออกปังแบรนด์ทำราคาทั้งนั้นเคสวิตจ้ะนะคะเคสวิตแต่งแถบข้างนะคะลูกนี้นะคะคุณพี่ขา
มาแล้วจ้ะ
มาแล้วจ้ะเป็นอย่างจ๊ะ
สกรีนหรือป้ายแท้วะ
เราคอยเบิ้งกันได้ไหม
ไม่ใช่
น่าจะเป็นงานสกรีนแต่ว่าสวย นะคะงานสกรีนตัวนี้ Supreme นะคะ Supreme นะ
แล้วก็ลาคอสค่ะ
เดี๋ยวมาดูมารอดูต่อ ตัวนั้นก็สวยโชว์ไปยัง สีขาวขนาด Lacoste นะคะเดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาโชว์ สีกันบ้างนะคะอันนี้งานสกรีน
H&M
อ่ะขออีกตัวหนึ่งก่อนจะไปดูไม้แขวน H&M ไซส์ใหญ่นะพี่หนูให้ดูก่อนนะ อก40บวกอ่ะนะคะก็มีนะคะอ่ะมาต่อ
โอ้สีสัน colorful มาก
เหมาะกับ summer ไหม summer เนี้ย มันจะเบาได้ยังไงอ่ะ นี่ งานสกรีนนะคะงานสีพื้นไซส์ใหญ่ oversize นะคะงานแบรนด์นะงานโค้กงานป้ายงานตามหางานแฟชั่นนะคะเนี่ยสวย งานเกาหลีอ่ะสวยมากอันนี้ลูกของคุณมิ้งนะ ลูกกระสอบนี้ของคุณมิ้งนะคะโอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะได้ กระสอบรีวิวก็จัดส่งฟรีไปเลยนะคะแบรนด์ street แนวแบบงานสเก็ตอะนะคะของเกาหลีเขาจะออกดี นะ นี่ นะคะอ่ะเดี๋ยวพี่อ่านคอมเมนต์เอง
ว่ามีพวกแฟชั่นไหมคะ แบบเป็นสวย
พวกแฟชั่นยังไงเอ่ยพี่จ๋าเสื้อแฟชั่นใช่ไหมเสื้อแฟชั่นเหมือนจะโชว์ได้เลยพิงค์โชว์ได้เลยเดี๋ยวตอบคำถามลูกค้าให้ ลูกโชว์เลย
สวยอ่ะ
โชว์ให้ลูกค้าดูความปังเลยเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวนั่งตอบคำถามลูกค้าให้
ผ้าหนาไหมคะ
จ้านะคะ โอเคพี่บางแมนะคะพี่บางแมราคาเท่าไหร่ลูกนี้ 5,900 ค่ะพี่โอ้ยแอดมิน โอนมากนะคะ 5,900 นะคะ 5,900 เท่านั้นได้งาน100 โลนะคะประมาณ2 ยี่ 25แบรนด์ออกดีแล้วงานสวยนะคะเกรดหัวกลางผ้าตำหนิเธอแทบไม่มีเอาจริงนะ ขนาดกลางผ้าน่ะ กลางผ้านี่คือแบบ ยิงป้ายก็เป็นงานมือหนึ่งแล้วพี่นะจริงๆนะคะ ผ้าตัวนี้งานสเวตเตอร์ค่ะพี่นะคะถ้าเน้นเป็นแนวแบบเสื้อยืดแขนยาวอ่ะ มีนะนะคะอยากได้เป็นแนวเสื้อยืดธรรมดาผ้ายืดธรรมดาเสื้อยืดแขนยาวมีค่ะพี่คะมีแต่ว่าทักไม่แน่ใจรหัสเดี๋ยวทักหาน้องแนนหลังบ้านได้เลยนะคะมีญาติชวนญาติเข้ามาดูนะรหัสเนี้ยใครที่ขายงานสเวตเตอร์อยู่พี่มุกโกยล่างขึ้นมาได้เลยนะ2225โดยประมาณตัวนี้งาน100 โลนะคะ 5,900เดทเซ็ตจัมนะคะชุดเซ็ตไม่มีชุดเซ็ตหมดจัมสูตรไม่แน่ใจ 001J ยังมีไหมนะคะ 001J ยังมีไหมเดี๋ยวเช็คให้นะคะเดทมีหลายแบบเลยค่ะพี่เดทมีทั้ง 008 ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้มีเปิดงานเดทเกาหลีค่ะพี่เดทรวมนะเดี๋ยวมี
001J เหลือ2
มีงานจัมสูตรเกาหลี
ใช่
ทักขอดูรีวิวได้เลยนะคะเดทก็มีทั้ง เดทซิลชีฟอง
ค่ะ
นะคะเดทซิลชีฟองก็ราคาจะสูงหน่อยแต่ว่างานสวยเหมือนกันของเกาหลีแล้วก็เดทรวมนะคะเดทรวมแล้วก็
ผ้ายืด
เดทผ้ายืดมีทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเลยนะคะ ฮูดเดี๋ยวเปิดต่อค่ะพี่ขาฮูดเดี๋ยวเปิดให้ต่อเลยไม่ปิดไลฟ์แล้วกันนะคะนะไม่ปิดไลฟ์เดี๋ยวพิงตัดรอเลยนะคะตัดรอเลยนะคะตัดรอได้เลยเดี๋ยวน้องเปิดฮูดต่อ นะ เดี๋ยวเปิดฮูดให้ต่อนะคะใครที่หาแบบแนวเสื้อคลุมอะเสื้อคลุมวัยรุ่นชอบใส่ขับรถใส่อะไรนะคะแล้วเน้นแบบแบรนด์ไปทำราคาประมูลก็ดีอะไรก็ดีนะคะ ขายกันได้หลักพันนะจริงๆลูกค้ามารีวิวมาเล่าให้ฟังอ่ะอู้ดีใจอ่ะลูกค้าเขาขายได้เขาขายเก่งอ่ะนะใครทำราคาได้อัพทำเลยนะลูกค้าจ๋านะเนี่ยไปทำราคาได้ตัว100 150นี่คือแบบ กินขาด น่ารักมากนะคะ แล้วไซส์ดีไซส์ใหญ่รุ่นนี้นะ แต่ถ้าใครอยากได้ไซส์ย่อมหน่อยนะคะ ไซส์คุณผู้หญิงนะคะ ใส่ของแบบคุณผู้หญิงล้วนเลย สีหวานหวานๆหน่อยนะคะ มีแต่งลูกไม้มีอะไรอย่างเงี้ย จะเป็น 029H นะคะ จะเป็นงานอีกรหัสหนึ่งแต่ว่าสินค้ามันหมดไปแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ เซตสถานที่สำหรับงาน hood แล้วเดี๋ยวไปต่องาน hood ต่อนะคะ ลูกค้า อ่ะ พร้อมยังพร้อมยังเดี๋ยวย้ายของได้เลย